ช่วงนี้มีภาพยนตร์จีนกำลังภายในเรื่องมังกรหยกนะครับในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับชื่อเรื่องว่ามังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่นะครับจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่นี่เขาก็หมายถึงเอ่อก๊วยเจ๋งนะครับผมซึ่งก๊วยเจ๋งใน ภาพยนตร์เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับมังกรหยกเนี่ยก็นำแสดงโดยเซียวจ้านนะครับซึ่งมารับบทเป็นก๊วยเจ๋งนะครับเมื่อพูดถึงก๊วยเจ๋งนะครับภาพจำของผมก็จะนึกถึงพระเอกที่ออกแนวทึ่มๆหน่อยนะครับไม่ค่อยฉลาดนักนะครับแต่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความขยันนะครับสามารถใช้ความขยันของตัวเองนะครับเรียนรู้ฝึกปรือวิชาวรยุทธ์ต่างๆจากสุดยอดจอมยุทธมากมายนะครับในยุทธภพนะครับที่เอ็นดูเขาแล้วก็สั่งสอนวิชาให้เขานะครับจนสุดท้ายก๊วยเจ๋งก็เป็นหนึ่งในจอมยุทธที่เก่งกล้าในยุทธภพได้นะครับซีรีส์หรือว่าหนังเรื่องมังกรหยกเนี่ยก็มีการสร้างมาหลากหลายเวอร์ชันแล้วนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของก๊วยเจ๋งเนี่ยก็เลยอยากจะมาแจกแจงดูนะครับว่าตั้งแต่มีการสร้างหนังหรือว่าซีรีส์เรื่องมังกรหยกเนี่ยมีใครบ้างนะครับที่มารับบทก๊วยเจ๋งในเวอร์ชันต่างๆนะครับแล้วก๊วยเจ๋งเวอร์ชันไหนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับโดยในคลิปนี้ก็จะพูดถึงก๊วยเจ๋งใน มังกรหยกภาคหนึ่งนะครับไม่รวมกับก๊วยเจ๋งที่อยู่ในมังกรหยกภาคสองหรือภาคเอี้ยก้วยนะครับซึ่งอันนั้นบางทีก็จะมีก๊วยเจ๋งที่รับบทโดยคนที่มีอายุมากขึ้นหน่อยนะครับผมสำหรับคนแรกที่ได้รับบทก๊วยเจ๋งนะครับในภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกนะครับเป็นภาพยนตร์ ที่ออกฉายนะครับในปี หนึ่งเก้าห้าแปดนะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ ชื่อเรื่องว่ามังกรหยกภาคหนึ่งนะครับก๊วยเจ๋งยอดวีรบุรุษนะครับเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับนำแสดงโดยวอเตอร์โซนะครับหรือว่าโซทัตวานะครับ ชื่อก็ เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแต่ถ้าเห็นหน้านี่เราก็คุ้นเคยอยู่นะครับ ท่านนี้ก็จะเล่นซีรีส์เล่นหนังอะไรในฮ่องกงไปช่วงยุค แปดสิบ เก้าสิบ เยอะเหมือนกันนะครับในตัวประกอบในบทตัวประกอบนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาเป็นพระเอกนะครับในยุคยุคเก่านะครับก็ได้เล่นเรื่องมังกรหยก เป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับหนังเรื่องนี้นะครับที่มีการสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับต่อมานะครับก็มีก๊วยเจ๋งคนต่อมานะครับก็เป็นในเวอร์ชั่นซีรีส์นะครับทางทีวีนะครับที่ออกฉายในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับก็มังกรหยกภาคหนึ่งภาคนี้นะครับก็นำแสดงโดย ไปเปียวนะครับก็คนนี้คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับในเวอร์ชั่น มังกรหยกปี หนึ่งเก้าแปดสาม เนี่ยเขาก็แสดงเป็นก๊วยเจ๋งนะครับแต่เป็นเป็นก๊วยเจ๋งที่แสดงใน ภาคของเอี้ยก้วยนะครับก็เป็นก๊วยเจ๋งในวัยที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับผม ไปเปียวนะครับ ก๊วยเจ๋งคนต่อมานะครับก็จะอยู่ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ที่สร้างโดยบริษัทชอบราเดอร์นะครับ ก็รับบทก๊วยเจ๋งโดยฟู่เซิงนะครับนี่คนนี้นะครับผมก็จะเล่นทั้งสามภาคนะครับทั้งมังกรหยกภาคหนึ่งภาคสองและก็ภาคสามนะครับก็จะถูกสร้างโดยชอบาเดอร์นะครับ ก็จะออกฉายในปีคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับไล่เรียงมาจนถึงภาคสามก็ฉายในปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นั่นเองนะครับฟู่เซิงนะครับเป็นก๊วยเจ๋งนะครับภาคนี้ ต่อมาในปีหนึ่งเก้าแปดสามนะครับบริษัท ที วี บี ของฮ่องกงนะครับก็มีการสร้าง ทีวีซีรีส์นะครับทีวีละครโทรทัศน์ เรื่องมังกรหยกภาคหนึ่งนะครับซึ่งคนที่รับบทก๊วยเจ๋งก็คือหวงเยาหัวนะครับซีรีส์เรื่องนี้หลายๆคนคงจำกันได้นะครับเพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยผมก็ติดตามดูทุกตอนนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับในทีวีนะครับซึ่งก๊วยเจ๋งเวอร์ชันนี้ถือเป็นก๊วยเจ๋งที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะครับในบรรดาก๊วยเจ๋งทั้งหลายที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังชอบหวงเยาหัวในบทก๊วยเจ๋งมากที่สุดนะครับสำหรับดาราท่านนี้นะครับในบทก๊วยเจ๋งนะครับผมสำหรับก๊วยเจ๋งคนต่อมานะครับจะ รับบทโดยดาราที่ชื่อว่าหวงหวนหาวนะครับซึ่งเป็นก๊วยเจ๋งที่อยู่ในเวอร์ชั่นซีรีส์ละครโทรทัศน์นะครับที่ถูกสร้างโดยบริษัทในไต้หวันนะครับ ก็ออกฉายในปีหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับมังกรหยกตอนกำเนิดก๊วยเจ๋งนะครับนี่นำแสดงโดยหวงหวนหาวนะครับต่อมาก็จะเป็นก๊วยเจ๋งในทีวีซีรีส์ที่ถูกสร้างโดยบริษัท ที วี บี นะครับที่นำมาสร้างอีกครั้งนะครับ ก็เป็นมังกรหยกภาคหนึ่งนะครับใน ปีคริสตศักราชหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ก๊วยเจ๋งเวอร์ชันนี้นำแสดงโดยจางจื้อหลินนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นก๊วยเจ๋งที่ ผมก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เท่าหวงเยาหัวนะครับผมคนต่อมาที่มารับบทก๊วยเจ๋งในเรื่องมังกรหยกนะครับก็คือคนนี้ครับลีย่าเพงนะครับ จะเป็นมังกรหยกเวอร์ชั่นทีวีซีรีส์นะครับที่ออกฉายในปี สองพันสาม นะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับนำแสดงโดยลีย่าเพงนะครับเป็นก๊วยเจ๋งนะครับเวอร์ชันนี้ก๊วยเจ๋งคนถัดมานะครับก็ยังอยู่ในทีวีซีรีส์นะครับซึ่งเป็นทีวีซีรีส์ที่ออกฉายใน ปี สองพันแปด นะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก๊วยเจ๋งเวอร์ชันนี้นำแสดงโดยหูเกอนะครับนี่ชื่อเขานะครับหูเกอนะครับเวอร์ชันนี้แหมก็ผมว่าหลังๆนี่เน้นแนวเกาหลีมากเกินไปหรือเปล่านะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม คนต่อมาที่มารับบทก๊วยเจ๋งในเรื่องมังกรหยกนะครับก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าหยางสู้หวนนะครับคนนี้นะครับก็เป็นมังกรหยกในเวอร์ชั่นทีวีซีรีส์อีกเช่นเคยนะครับที่สร้างโดยบริษัทในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็ออกฉายในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบแปด นะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับคนนี้ครับหยางสู้หวนนะครับผมสำหรับก๊วยเจ๋งคนถัดมานะครับก็จะนำแสดงโดยจื่อชานะครับนี่คนนี้ครับ จื่อซา ก็จะเป็นก๊วยเจ๋งที่อยู่ใน เวอร์ชั่น ทีวีซีรีส์ที่สร้างโดยจีแผ่นดินใหญ่อีกเช่นเคยนะครับจะเป็นมังกรหยกที่เขาจะแบ่งมาเป็นห้าภาคเลยนะครับซึ่งคนที่ชื่อจื่อซาเนี่ยก็นำแสดงเป็น บทก๊วยเจ๋งนะครับในภาคแรกนะครับก็คือภาคที่ชื่อว่ามังกรหยกก๊วยเจ๋งอึ้งย้งนะครับผม ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับผม แล้วก็มาถึงก๊วยเจ๋งคนล่าสุดนะครับก็คือเซียวจ้านนะครับนี่เวอร์ชันภาพยนตร์นะครับที่ชื่อว่ามังกรหยกจอมยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับออกฉายในปีนี้นะครับก็กำลังเข้าโรงอยู่ที่เมืองไทยด้วยนะครับซึ่งเซียวจ้านเนี่ยผมเองผมก็รู้สึกชอบเหมือนกันนะครับว่าเป็นก๊วยเจ๋งได้ดีเหมือนกันเพียงแต่ว่าดูแล้วแกหล่อไปนิดนึงนะครับหล่อเกินไปนะครับแหมหล่อไปก็ผิดนะครับก็โอเคครับด้วยความที่เป็นหนังของทางฉีเคอะนะครับซึ่งกำกับเรื่องนี้นะครับก็ทำให้หนังมันดูออกมาทำออกมาได้ดีแล้วก็ใครที่ได้ดูก็จะรู้สึกว่าเป็นหนังกำลังภายในที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับมังกรหยกภาคนี้นะครับผมคนที่รับบทก๊วยเจ๋งก็คือเซียวจ้านนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ได้รับบทก๊วยเจ๋งในมังกรหยกภาคหนึ่งนะครับก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละครับสิบเอ็ดคนนะครับเท่าที่ไล่เรียงมานะครับถ้าตกหล่นคนไหนก็รบกวนคอมเมนต์กันมาแล้วกันครับว่ามีใครอีกนะครับซึ่งในบรรดาก๊วยเจ๋งทั้งหมดนี่ผมก็ชอบก๊วยเจ๋งเวอร์ชันหวงเยี่ยวหัวมากที่สุดนะครับรองลงมาก็น่าจะเป็น เซียวจ้านี่แหละครับภาคล่าสุดเนี่ยแล้วก็ของอีกคนหนึ่งก็คือจางจื้อหลินนะครับซึ่งคนนี้ก็ถือว่าเป็นก๊วยเจ๋งที่ผมก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับผมโอเคคลิปนี้แวะมาเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ